สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะวิชาคณิตศาสตร์ของเราจะเป็นของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนั่นเองนะคะ คุณครูชื่อครูนิดนะคะยังจำกันได้อยู่ไหมคะวันนี้คุณครูมีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเรื่องที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆนะคะจะเป็นเรื่องของการหารสั้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้ที่เราจะหยุดกันไปนะคะคุณครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการหารยาวไปแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องของการหารสั้นไปด้วยวันนี้คุณครูจะกลับมาทบทวนเรื่องการหารสั้นให้กับเด็กๆนะคะแล้วเราก็จะเริ่มต่อกันที่เรื่องโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะเราจะใช้แบบฝึกหัดสสวทเล่มสองนะคะที่คุณครูได้แจกให้เด็กๆไปเรามาดูเนื้อหาของการหารกันก่อนเลยอย่างที่คุณครูเคยบอกไปแล้วเรื่องของการหารนะคะความหมายของการหารเดี๋ยวเรากลับมาทบทวนกันก่อนค่ะ การหารนะคะก็คือการทำให้ลดลงนะคะครั้งละเท่าๆกันนั่นเองนะคะเรื่องของการหารเราจะมีสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของการหารค่ะ ต่อมานะคะเราจะเขียนการหารในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์นะคะตัวอย่างเช่นข้อนี้ค่ะ ยี่สิบหารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูความหมายของเขากันเลยนะคะความหมายตัวแรกนะคะเลขยี่สิบตัวนี้นะคะตัวแรกจะเป็นตัวตั้งนั่นเองนะคะให้เด็กๆจำไว้ก่อนว่าตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารตัวใดก็ตามนะคะก็จะเป็นตัวตั้งนะคะส่วนตัวต่อมาค่ะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารก็คือเลขสองของเรานั่นเองนะคะก็คือตัวหารนั่นเองค่ะดังนั้นข้อนี้นะคะยี่สิบหารสองก็จะเท่ากับสิบนั่นเอง ส่วนข้อต่อมานะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการหารการหารของเรามีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะคะก็คือวิธีแรกจะเป็นเรื่องของการหารยาวและการหารสั้นค่ะรูปแบบของการหารมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันเป็นการหารลงตัวและไม่ลงตัวนั่นเองนะคะมาดูตัวแรกกันเลยนะคะการหารลงตัวนะคะจะเป็นการแบ่งจำนวนเท่าๆกันนะคะโดยเมื่อเราแบ่งเสร็จแล้วเนี่ยจะได้จำนวนที่พอดีนะคะหรือมีเศษเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ สมการของข้อนี้นะคะเราจะเขียนได้ดังนี้ค่ะก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารนั่นเองนะคะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของการหารไม่ลงตัวหรือที่เราเรียกว่าการหารแบบมีเศษนั่นเองค่ะคือหารไปแล้วเรื่อยๆจนตัวสุดท้ายนะคะมีค่าไม่เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะใช้สมการดังนี้ก็คือจะเป็นตัวตั้งเท่ากับตัวหาร คูณผลหารแล้วก็บวกด้วยเศษที่เหลือนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ตัวอย่างข้อนี้นะคะ สมมุติว่าคุณครูเนี่ยมีคุกกี้อยู่ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชิ้นนะคะ คุณครูต้องการให้เด็กๆช่วยคุณครูเนี่ยจัดคุกกี้เหล่านี้ค่ะใส่กล่องนะคะ ต้องการจัดทั้งหมดเนี่ยกล่องละสี่ชิ้นค่ะ อยากรู้ว่าจะได้คุกกี้กี่กล่องนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยทำยังไงนะคะ รูปแบบของการคิดนะคะ เราจะเริ่มที่ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือจะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วย สี่ ค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คือจำนวนคุกกี้นะคะ ส่วน สี่ นะคะ ก็จะเป็น สี่ ชิ้นที่เราต้องการจัดใส่กล่องนั่นเองนะคะ วิธีการทำนะคะ เราจะใช้วิธีการหารโดยการหารยาวนั่นเองนะคะ ก็เราจะเริ่มต้นโดยการใส่ตัวหารไว้ก่อนก็คือ สี่ นะคะ หารด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ ที่เป็นตัวตั้ง ต่อมาวิธีการคิดคิดยังไงนะคะ เราเอา สี่ ที่เป็นตัวหารนะคะ ไปคูณกับอะไรแล้วมีค่าเท่ากับตัวตั้งตัวแรกนะคะ ที่อยู่ในหลักร้อยก็คือเลข สี่ นะคะ สี่คูณหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ นะคะ ดังนั้น สี่ลบสี่ ก็จะเหลือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ตัวต่อมาที่เราจะคิดจะเป็นเลข เจ็ด นะคะ อยู่ในหลักสิบ เราก็จะดึง เจ็ด ลงมาข้างล่างนะคะ ต่อมาเอา สี่ ไปคูณอะไรแล้วได้เท่ากับ เจ็ด ไม่มีนะคะ เราก็จะเลือกตัวที่ใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น สี่คูณหนึ่ง แล้วได้ สี่ ค่ะ ดังนั้นนะคะจะเอา เจ็ดลบสี่ นะคะ ก็จะมีค่าเหลือเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ต่อมาที่เมื่อเหลือ สาม นะคะ สี่ เนี่ยคูณอะไรเท่ากับ สาม ไม่มี เพราะว่า สาม มีค่าน้อยกว่า สี่ ดังนั้นเราก็จะดึงตัวต่อไปที่เป็นหลักหน่วยลงมานะคะ ก็คือเลข หก มาคู่กับเลข สาม นะคะ ก็จะมีค่ากลายเป็น สามสิบหก นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้แล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น สี่ คูณอะไรแล้วมีค่าเท่ากับ สามสิบหก ก็จะเป็น สี่ คูณกับ เก้า นะคะ ได้ สามสิบหก ค่ะ สามสิบหก ลบกับ สามสิบหก นะคะ ก็จะเหลือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะมีเศษเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หาร สี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการหารสั้นบ้างนะคะ การหารสั้นเราก็ตั้งโจทย์เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าสัญลักษณ์ของการหารนะคะ จะเป็นคนละแบบกันนะคะ จะสลับด้านกัน นี่จะเป็นเครื่องหมายของการหารสั้นนั่นเอง จะสลับด้านกับการหารยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยว่าทำยังไงนะคะ นี่คือรูปแบบของการหารสั้นนะคะ โจทย์ข้อเดียวกันเลยค่ะ แต่เปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นเอง ตั้งตัวหารไว้เหมือนเดิมค่ะ สี่ หารด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นตัวตั้งเหมือนกัน รูปแบบของการหารสั้นนั้นจะใช้วิธีการที่สั้นลงนะคะ โดยการคิดก็คือ สี่ คูณอะไรแล้วได้ สี่ นะคะ ก็จะเป็น สี่ คูณ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ เราก็จะขยับตัวต่อไปนะคะ อยู่ในหลักสิบก็คือเป็นเลข เจ็ด นั่นเองค่ะ สี่ คูณอะไรเท่ากับ เจ็ด ข้อนี้ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่เราหาไปแล้ว ก็จะเป็น สี่ คูณ หนึ่ง นะคะ ได้เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเอา เจ็ด ลบ สี่ นะคะ ก็จะเหลือเศษ สาม เราก็จะเติม สาม ไว้ข้างหน้าเลข หก นะคะ สาม ตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ สามสิบ นั่นเองค่ะ เมื่อรวมกับ หก แล้วก็จะกลายเป็น สามสิบหก นะคะ ต่อมาค่ะสี่คูณอะไรแล้วมีค่าเท่ากับสามสิบหกก็จะเป็นสี่คูณเก้าได้สามสิบหกดังนั้นสามสิบหกลบสามสิบหกก็จะเหลือศูนย์พอดีนะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะอาจจะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะคะเผื่อจะทำให้เด็กๆเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ ส่วนต่อมานะคะในเรื่องของการเขียนแสดงการหารนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันที่คุณครูนำมาให้ดูจะเป็นสามร้อยแปดสิบสี่หารสามนะคะหารสั้นหารได้ยังไง วิธีที่หนึ่งหรือขั้นตอนที่หนึ่งของเรานะคะเราจะเริ่มหารที่หลักร้อยก่อนนะคะ สามนะคะอย่างที่บอกเด็กๆไปยังจำได้อยู่ไหมคะคือตัวอะไร สามจะเป็นตัวหารนะคะสามร้อยสี่สิบแปดเป็นตัวตั้งนะคะ สามคูณอะไรแล้วได้สามก็จะเป็นสามคูณหนึ่งนะคะเท่ากับสามนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาเราจะหาในส่วนของหลักสิบนะคะ สามคูณหลักสิบหลักสิบของข้อนี้เป็นอะไรคะก็เป็นสี่นั่นเองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบนั่นเองค่ะสามคูณอะไรเท่ากับสี่ไม่มีใช่ไหมคะก็จะใกล้เคียงก็จะเป็นสามคูณหนึ่งเท่ากับสี่ดังนั้นนะคะสี่ลบสามก็จะเหลือเศษหนึ่งค่ะเราก็เติมหนึ่งไว้หน้าเลขแปดเหมือนเดิมเลยนะคะดังนั้นหนึ่งตัวนี้นะคะจะไม่ใช่มีค่าเป็นหนึ่งธรรมดานะคะแต่จะมีค่าเป็นสิบนะคะดังนั้นค่ะสิบบวกแปดก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สามต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อเราจะหารในหลักสิบนะคะดังนั้นตัวของเราเนี่ยในหลักหน่วยเนี่ยกลายเป็นสิบแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ สามคูณอะไรเราได้สิบแปดนะคะก็จะเป็นสามคูณหกเท่ากับสิบแปดนั่นเองนะคะวิธีการคิดข้อนี้ก็จะสั้นลงกว่าการหารยาวนั่นเองนะคะและรูปแบบการหารก็จะเร็วขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะว่าคิดยังไง ดูข้อนี้ค่ะตัวหารก็คือห้านะคะตัวตั้งก็คือเจ็ดร้อยแปดนั่นเองนะคะคิดยังไงเราคิดหลักร้อยก่อนนะคะหลักร้อยของเราก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะห้าคูณอะไรเราได้เจ็ดมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะเราก็จะเลือกตัวที่ใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองนะคะก็จะเป็นห้าคูณหนึ่งได้ห้านะคะ ทีนี้มันเหลือทำยังไงก็เอาเจ็ดลบห้านะคะก็จะเหลือสองค่ะเราก็ทดสองไว้หน้าหน้าเลขศูนย์นะคะสองตัวนี้นะคะมีค่าเท่ากับอ่ายี่สิบนั่นเองนะคะยี่สิบบวกศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบนะคะต่อมาคิดยังไงนะคะเรามาดูต่อ ห้าคูณอะไรเราได้ยี่สิบนะคะก็จะเป็นห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบนั่นเองนะคะต่อมาตัวสุดท้ายนะคะหลักหน่วยของเราเป็นเลขแปดค่ะคิดยังไงนะคะเรามาดูต่อ ก็จะเป็นห้าคูณอะไรเราได้แปดนะคะก็จะไม่มีอีกเช่นเดียวกันนะคะเราเลือกตัวที่ใกล้เคียงนะคะก็จะเป็นห้าคูณหนึ่งนะคะก็จะได้ห้าค่ะแปดลบห้านะคะก็จะเหลือสามดังนั้นข้อนี้ก็จะมีเศษสามนั่นเองนะคะ คำตอบของเราข้อนี้นะคะก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เศษสามนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าคำตอบที่เราคิดได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะให้เด็กๆสังเกตก่อน ตัวหารนะคะคูณกับตัวบวกเศษเท่ากับตัวตั้งตั้งเลยค่ะเอาห้า คูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและบวกสามนะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆไปลองฝึกบ่อยๆนะคะว่า โจทย์ที่คุณครูให้มาเนี่ยมันง่ายหรือว่ามันยากนะคะเราต้องลองฝึกทำบ่อยๆนะคะแล้วคณิตศาสตร์ที่ว่ายากก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนต่อมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโจทย์ปัญหากันบ้าง ความหมายของโจทย์ปัญหาเนี่ยที่เขาพูดถึงนะคะก็จะเป็นเรื่องของข้อคำถามหรือสถานการณ์ต่างๆทางคณิตศาสตร์นะคะที่เกี่ยวข้องกับปริมาณซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องใช้ทักษะความรู้หรือว่าประสบการณ์หลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาประมวลผลหรือว่าใช้ประกอบการตัดสินใจนะคะเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาของเรากันบ้างนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะสถานการณ์ที่เขาให้มาเขาบอกว่าคุณป้าหนึ่งคนเนี่ยมีดอกบัวห้าสิบสี่ดอกนะคะเขาต้องการจัดเป็นกำกำละสามดอกค่ะป้าจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำ ทำยังไงบ้างให้เด็กๆสังเกตก่อนว่าอย่างแรกที่เขาให้มาโจทย์ถามหาอะไรเรานะคะสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ ก็คือป้าเนี่ยจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กำนะคะ แล้วสิ่งที่เขาบอกเราอะค่ะโจทย์บอกอะไรเรามานะคะเรามาดูต่อ โจทย์บอกเราว่าถ้ามีดอกบัวห้าสิบสี่ดอกจัดเป็นกำกำละสามดอกนั่นเองแสดงวิธีทำนะคะเรามาดูกันว่าจะหาคำตอบข้อนี้อย่างไรกันบ้าง ซึ่งดอกบัวของเราเนี่ยมีอยู่ห้าสิบสี่ดอกจัดเป็นกำนะคะกำละสามดอกประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะตั้งได้ว่าห้าสิบสี่หารสามนั่นเองนะคะนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเราวิธีการคิดนะคะเริ่มแรกเลยนะคะสิ่งที่เขาให้เรามาคือป้ามีดอกบัวทั้งหมดห้าสิบสี่ดอกนั่นเองนะคะส่วนต่อมาให้เราจัดเป็นกำนะคะกำละสามดอกค่ะ วิธีการคิดนะคะจัดดอกบัวก็คือเอาห้าสิบสี่หารด้วยสามนะคะคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็จะเท่ากับสิบแปดกรัมนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะคะให้เราทดใส่กระดาษนะคะโดยวิธีการหารสั้นนะคะก็คือจะเป็นสามหารด้วยห้าสิบสี่นะคะสามคูณอะไรได้ห้าไม่มีนะคะก็ใกล้เคียงที่สุดก็จะเป็นสามคูณหนึ่งเท่ากับสามนะคะห้าลบสามก็จะเหลือสองนั่นเองค่ะ จากสองนะคะก็จะไปทดไว้หน้าเลขสี่ก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบนะคะยี่สิบบวกสี่ก็จะกลายเป็นยี่สิบสี่นั่นเอง สามคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบสี่ก็จะเป็นสามคูณแปดนะคะเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะดังนั้นคำตอบของเราข้อนี้นะคะป้าจัดดอกบัวได้ทั้งหมดสิบแปดกรัมนั่นเองนะคะ วิธีการตรวจคำตอบนะคะก็ให้เด็กๆเอาจำนวนสามนะคะคูณกับสิบแปดแล้วได้คำตอบเท่ากับห้าสิบสี่ไหมถ้าเกิดว่าคูณกันแล้วได้คำตอบเท่ากับห้าสิบสี่แสดงว่าถูกนะคะแต่ถ้าคูณแล้วไม่ได้นะคะแสดงว่าผิดนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามา แม่ค้านะคะมีขนมชั้นอยู่ทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบชิ้นนะคะ เขาต้องการที่จะจัดใส่กล่องค่ะ ทั้งหมดกล่องละเก้าชิ้นนั่นเอง แม่ค้าจะจัดขนมใส่กล่องได้กี่กล่องนะคะ และจะเหลือขนมกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ คิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อย่างแรกที่เขาให้เรามาต้องดูก่อนนะคะว่าเขาถามหาอะไร อย่างที่บอกเลยนะคะ ข้อนี้ก็คือแม่ค้าต้องการจัดขนมใส่กล่องนะคะ ได้กี่กล่อง แล้วก็จะเหลือขนมกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เรามาดูกันว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกเราว่าแม่ค้ามีขนมทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็ต้องการจัดใส่กล่องกล่องละ เก้า ชิ้นนั่นเองค่ะ วิธีการทำค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ หาคำตอบได้โดยการเริ่มต้นที่ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะจำนวนขนมที่เขาให้มา แปดร้อยห้าสิบ ชิ้น หารด้วยจำนวนชิ้นนะคะ เก้า ชิ้นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น แปดร้อยห้าสิบ หาร เก้า นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการทำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แม่ค้ามีขนมชั้นทั้งหมด แปดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะ จะใส่กล่องกล่องละ เก้า ชิ้นนั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะ หาคำตอบก็คือเอา แปดร้อยห้าสิบ หารด้วย เก้า นะคะคำตอบของเราที่ได้ออกมาจะเป็น เก้าสิบสี่ เศษสี่นะคะ คิดโดยวิธีการหารสั้นเหมือนเดิม หารทีละตัวแบบที่คุณครูบอกเมื่อกี้เลยนะคะ คำตอบข้อนี้จะได้เท่ากับ เก้าสิบสี่ นะคะ เศษสี่ ถ้าไม่มั่นใจในคำตอบเราก็ต้องเช็คคำตอบกันอีกทีนะคะ วิธีการเช็คคำตอบอย่างที่บอกนะคะ ให้เอา เก้า คูณกับ เก้าสิบสี่ และบวกจำนวนเศษที่เหลือเข้าไปนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับสิ่งที่โจทย์ให้เรามานะคะ ข้อนี้ก็จะมีคำตอบอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นั่นเองสำหรับตัวอย่างนะคะที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ก็จะมี สองถึงสาม ตัวอย่างอย่างที่คุณครูเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทำนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็เรื่องของการหารสั้นที่คุณครูอธิบายไป แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหนังสือสสวทเล่มสองนะคะ อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ถึงหน้า สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆลองทำตามวิธีที่คุณครูบอกนะคะ แต่ถ้ามีข้อไหนที่เราไม่มั่นใจนะคะ ให้เราเว้นข้อนั้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะคะ ในชั่วโมงที่เป็นคลาสออนไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อหาคำตอบพร้อมกันในข้อที่เราทำไม่ได้นะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ของคุณครูก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ